โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง BIKII X ทู นะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงฟังพี่ก่อนนะครับทุกคนถ้าน้องๆหนูๆคนไหนนะครับมีเพื่อนหรือว่ารู้จักนะครับ clan ไหนอะที่ยิงหัวแบบเดือดๆเด็ดๆแบบตึงจัดๆอะตึงที่สุดในโลกใบนี้ครับน้องๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วคอมเมนต์ไหนนะครับที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดนะครับพี่จะไปอัญเชิญนะไปอัญเชิญมาเลยไปแบบกราบแทบเท้าแล้วว่าแบบมาหน่อยแล้ววันนี้นะครับพี่ได้อัญเชิญนะครับ clan OP นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า clan OP นี่จะเดือดและเด็ดขนาดไหนนะครับวันนี้ครับนำทีมโดย K2J นะครับหรือว่าน้องโก้นั่นเองนะครับมากับ Impact นะครับเจอกันกับทางด้านของ OP หรือว่า Overphone นะครับ เอ็น ทู พี กับ โซแซด ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับหนู เอาละครับตอนนี้ครับเกมก็เริ่มขึ้นแล้วฮะตัดภาพมาดูทางด้านของฝั่ง Impact กันหน่อยครับดันซ้ายมาครับจะมาเจอกับทางด้านของ เอ็น ทู พี นะครับผม เอ็น ทู พี รู้สึกจะเป็นหัวแขนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็หัวแขนมาเองอ่ะทางนู้นจะเป็นทางด้านของเคอ้ายเฮ้ยเราจัดไปแล้วครับ Impact เปิด first shot ไปก่อนแล้วครับเอาแล้วฮะเปิดมาสวยแบบนี้ครับจะว่ายังไงครับทางด้านของ K2J นะครับผมเจอกันกับโซแซดอยู่ครับโซแซดครับโดดปาดไปปาดมาแล้วปาดขวาเข้ามายิงเข้าไปยังเก็บน็อกดาวน์ไม่ได้ครับผมเลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอดครับทางด้านของน้องโก้ว่ายังไงดันเข้ามาเอาแล้วเป็นสองคนเลยนะตอนนี้สองรุมหนึ่งไปแล้วครับอ่าเพราะว่าทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนครับซูมเข้ามาดูดูระยะประชิดโอ้ยลิ้นพันกันเอาละโซแซดครับพยายามโดดยัดยิงเป้งเป้งเข้าไปอยู่ครับแล้วยังไงตัวจะแตกหรือเปล่าครับ K2J อ้าว K2J มันจะโดนยัดตัวเข้าไปครับแล้วล้มน็อกดาวน์ลงมาทางด้านของ Impact ครับไหวหรือเปล่า Impact ปาดขวาครับยิงยัดเข้ามายังเก็บน็อกดาวน์ไม่ได้แล้วปิด ice wall ครับผมพันยาก่อนครับเดี๋ยวตัวแตกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าไม่มีปาปิก้าครับทางด้านของ โอ พี โซแซตรงนี้ครับพันยาเช่นเดียวกันปาดออกมาแล้วยิงเข้าไปครับยังเก็บไม่โดนครับพี่แต่ขออนุญาตถ่ายมุมสูงเป็นหลักลักกันนะครับเพราะว่า ถ่ายในมุมนี้ค่อนข้างมันมันก็จะแบบฟิบฟิบฟับฟิบวับฟิบวับอาจจะดูไม่ทั่วถึงนะครับจะได้ดูทั้งสอง step นะครับในการตั้ง ice wall นะฮะ ยิงปาดขวาครับผมทางด้านของโซแซกกระโดดยัดเข้ามาครับยังโดนตัวกันอยู่ครับเอาแล้วฮะหัวจะรั่วหรือเปล่าโดดออกนอกวงไปหนึ่งทีแล้วโดดกลับเข้ามาทางด้านของ Impact ครับปิด ice wall แล้วพันยาก่อนครับ Impact ว่าไงฮะ Impact เปิด ice wall เข้ามาแล้วปาดขวายังไม่โดนครับยังไงครับทางด้านของโซแซดครับตัดภาพไปดูเลยดีกว่าโซแซดปิด ice wall ครับแล้วเปิดออกมาแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วปาดขวาเข้ามาแล้วเก็บน็อกดาวน์ไม่ใช่น็อกดาวน์เก็บ headshot ไปได้ถวายหัวไปแล้วครับเกมแรกครับตกทางด้านตกเป็นทางด้านของ โอ พี นะครับที่ได้แต้มแรกนำขึ้นไปครับผม
โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟร์มานำเสนอให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับเรามาดูที่เพชรพี่ก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่แค่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปครับกดมาที่รูปโปรไฟล์ครับด้านบนซ้ายตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นครับกด copy ยู ไอ ดี ของเรานะครับผม หลังจากกด copy ยู ไอ ดี ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เปิดหน้าเว็บ ยี่สิบสี่ Store ขึ้นมาได้เลยครับอย่างนี้โอเคครับผมนี่ก็คือเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับผมถ้าเข้ามาแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยครับให้ไปที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าไปแล้วสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับให้มาที่หัวข้อการเติมเงินนะครับแล้วเลือกแจ้งโอน True Wallet นะครับพอกดเข้ามาที่ True Wallet เสร็จเรียบร้อยครับน้องๆสามารถโอนเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้เลขอ้างอิงมาแล้วครับให้นำเลขอ้างอิงมากรอกใส่ช่องเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับพอกรอกเสร็จแล้วครับให้น้องๆยืนยันข้อมูลได้เลยครับ โอเคครับหลังจากเติมเงินเสร็จฮะให้เรากลับมาที่หน้าหลักครับแล้วเลื่อนลงมาครับเราจะเห็นครับปุ่มสุ่มเพชร Free Fire ครับตัวบักเอฟตรงนี้เลยครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาหน้าสุ่มเพชร Free Fire นะฮะเขาจะให้เราใส่ ยู ไอ ดี ครับหลังจากนั้นให้เราเอา ยู ไอ ดี ที่เรา Copy ไว้นะครับมาใส่ตรงช่อง ยู ไอ ดี ได้เลย แล้วให้กดเข้าสู่ระบบครับ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราข้างล่างตรงนี้ครับเพื่อยืนยันว่าถูก ไอ ดี ของเรานะครับหลังจากนั้นครับเราก็สามารถกดเริ่มสุ่มเพชรได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะฮะ มาแล้วทุกคนตอนนี้กงล้อของพี่ได้ทำการหมุนติ้วหมุนติ้วแล้วมันต้องมามาอีกโอ้โหอยากไปให้ถึง พันแปดร้อย ครับแต่ไม่เป็นไรหกสิบแปดเพชรก็ยังดี เอาละตอนนี้กงล้อได้ทำการหมุนเรียบร้อยแล้วน้องๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วมาแล้วมาแล้วรางวัลใหญ่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนโอ้ตื่นเต้นสุดๆดีใจโคตรๆบอกเลยอื้อหลังจากที่เราสุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับเพชรก็จะโดนเติมเข้าทาง ยู ไอ ดี ของเราโดยตรงเลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกมากเข้าไปดูในเกมกันเลยครับนี่ครับเพชรพี่จากเก้าเพชรครับขึ้นมาเป็น หกพันเก้าร้อย เพชรนะครับน้องๆทุกคนถ้าใครสนใจนะครับมาสุ่มเพชร Free Fire แบบนี้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description และอย่าลืมไปใช้บริการของเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมไปเลย
พี่เชื่อว่าเนี่ยยังไงทางด้านของ โอ พี อ่ะต้องมีแบบตื่นเต้นกันบ้างแหละนะ ได้มาเจอตัวตึงจาก พี เอส เลยนะครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะที่จะต้องแบบตื่นแต้วอ่ะเข้าใจปะโอ้ยแบบนี้จับมุมสูงไม่ได้นะเดี๋ยวดู K2J กันหน่อย K2J พยายามโดดยัด โดดยัดอีกหนึ่งทีหรือเปล่ายังไม่โดนครับ K2J โอ้แต่สเตโอ้โหโดน ice wall กระแทกหน้าเขาให้ครับมีการสะดุดเล็กน้อยแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของโซแซครับโดน K2J เก็บน็อกดาวน์ไปได้แล้วเหลือ Impact ครับ คู่ของ Impact ครับอยู่ข้างนอกโกดังสามารถเล่นมุมสูงได้ เอ็น ทู พี ครับเปิด ice wall ออกมาแล้วครับปาดขวาเข้ามาครับยังไงครับโดดยัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนหัวครับแล้วนอนลงไปสเต็ปอะไรเนี่ย K2J ครับอยู่ในระยะไกลครับแล้วพยายามจะยิงยัดเข้ามาในระยะไกลอยู่นะทางด้านของ เอ็น ทู พี ต้องปิด ice wall ให้ดี เอาแล้วครับว่ายังไง เอาแล้ว เอ็น ทู พี ครับปาด ice wall เข้ามา แล้วเรียบร้อยครับผมทางด้านของ Impact โดนเก็บน็อกดาวน์ K2J K2J ว่าไง K2J จะเก็บน็อกดาวน์เออจะเก็บ kill ไปได้หรือเปล่านะครับ เหลือหนึ่งหนึ่งครับเอาละให้ตึงอีกละ K2J ครับ ออกซ้ายมาปาดขวาเป้งโอ้โหยังไม่โดนปาดขวาอีกทียังไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยแล้ว เอ็น ทู พี มีลั่นมีลั่นเอายิงยัดเข้าตัวไปอีกหนึ่งดอกครับ K2J ทางด้านของโอโอ้โหมีท่าลำมวยมีท่าลำเซิงลำเซิง เอ็น ทู พี ครับเจอแล้วด้านขวาออกซ้ายก่อนละกัน ว่าไงครับ โอเวอร์โฟนนี้เขาเล่นในโทรศัพท์หรือในคอมอ่ะทุกคน ถ้าเล่นในโทรศัพท์นี้โคตรโคตรหิวเลยนะ แล้วระยะประชิด ยังไงดี น้องโก้ครับน้องโก้ต้องจัดจัดแล้วไหมต้องตีเสมอหรือเปล่าโอ้แล้วโดนยิงยัดรัวๆเลยครับยังยังงัดไม่ขึ้นหัวเลยนะ เอาละครับปิด ice wall อีกหนึ่งทีครับ พันยากันก่อนครับต่างฝ่ายต่างพันยาเนาะ เอาละทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับเปิด ice wall ออกมาแล้ว วิ่งสวนกันไปหนึ่ง step แล้วโอ้โหยิงยัดยังเข้าตัวอยู่แล้วระยะประชิดอย่างนี้ครับน้องโก้บอกขอจูบหนึ่งทีแล้วกันเบาๆ เอาละตอนนี้ครับเกมที่สามเริ่มขึ้นครับผมทางด้านของ K ทู เจ ครับดันเข้ามาก่อนแล้วอุ้ยเป็นการเจอกันระหว่าง K ทู เจ กับ เอ็น ทู พี มีเลขสองเหมือนกันเลยนะครับเราดูมุมสูงกันเลยละการ Impact ครับโดดยัดเข้าก่อนแล้วกับโซแซดครับว่ายังไงครับจะเป็นคู่ไหนครับที่จะเก็บน็อกดาวน์แล้วเรียบร้อยเลยครับ เอ็น ทู พี ครับโดน first shot จาก K ทู เจ ครับเก็บน็อกดาวน์ไปได้เอาแล้วครับโซแซดครับงานงอกอีกแล้วครับโซแซดบอกว่าปล่อยกูอีกแล้ว เอ็น ทู พี ปล่อยกูอีกแล้วเหงาอีกแล้วโซแซดขอปิด ice wall แล้วพันยาก่อนครับ เอาละขอเลยฮะขอเลยคอมเมนต์มาเลยฮะตัวตึงของ clan ไหนครับขอให้บอกพี่มาอู้แล้วเรียบร้อยฮะโซแซดยัดหัว K ทู เจ ไปครับแล้วพยายามจะซ้ำศพเก็บยาหรือเปล่าเรียบร้อยครับซ้ำออกไปแล้วครับตอนนี้เหลือ หนึ่งหนึ่ง ครับเป็น Impact กับโซแซดครับกติกาง่ายๆห้ามชุบตัวเองแล้วก็ห้ามชุบเพื่อนครับ เล่นเล่นปืนที่เป็นยิงแบบนัดเป้งนัดเป้งนัดเป้งอืมนัดเดียวแตกอะอะไรแบบนั้นอะเป็นการโชว์ทักษะ skill player Impact ไหวบ่นี่ Impact ปาดขวามาครับยิงไปยังไม่โดนน่าจะเป็น ice wall แต่เสียงไม่ออก ดูโซแซดกันหน่อยละการลูกสองคู่ครับแล้วเจอหน้าประชิดอย่างนี้แล้วสะบัดเข้ามายังไม่โดนครับ โซแซดครับต้องตามล่าครับ Impact จะไหวไหมเนี่ยโอ้ยเกือบโดนไปแล้วนะจังหวะเมื่อกี้นะ Impact ปาดซ้ายมายัดเอา Impact ปาดซ้ายพนะโซแซดชื่อมันก็ของจอกันเนาะ K ทู เจ เอ็น ทู พี โซแซด Impact ปาดขวาเข้ามาครับยังยัดตัวอยู่นะทุกคน ต้องจัดหัวหน่อยละโซแซดบอกว่าก็หัวไปแล้วนะพี่เมื่อกี้นะ K ทู เจ ผมก็ยัดหัวเข้ามาแล้วนะ K ทู เจ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเออ โซแซดครับปาดขวายิงยัด ice wall เข้าไปเป็นการโชว์พิ้วไปก่อนครับเออแต่เขาก็ดูพิ้วจริงนะเว้ยนี่ก็เรียกตึงนะเนี่ย นี่ก็เรียกตึงนะเนี่ยโอ้ย อืมอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตึงเหรอหัวโผล่มาแวบโอ้แล้วมีสะบัดคอด้วยแบบเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ว่าไงอะไรแบบเนี้ย ก็ ขอบอกเลยว่าจะไม่มีการเตรียมหลังบ้านใดๆทั้งสิ้นว่าเอาแบบสูสีอ่อนหน่อยนู่นนี่นะไม่มีนะครับสามารถ สามารถถามกันได้เลยนะครับใครรู้จัก เอ็น ทู พี นะฮะว่าพี่ได้พิมพ์บอกหรือเปล่านะว่าใส่เต็มเลยนะครับใส่เต็มได้เลยนะครับ ไม่มีการบอกว่าอ่อนหน่อยเตรียมหน่อยไม่มีนะจัดชงจัดฉากไม่มีนะครับถ้าแคนไหนข้องใจอยากจะรู้นะครับก็ ลองมาดูแล้วกัน แต่ว่าทางด้านของ พี เอส ก็จะปรับเปลี่ยนวนเวียนกันไปนะน้องๆอาจจะได้เจอตัวตัวต้นตัวตีตัวหลักตัวต่อหรืออาจจะได้เจอแบบ คนนู้นคนนี้คนนั้น สับเปลี่ยนกันไปนะครับ เอ็น ทู พี ครับพยายามหา position ในการยิงอยู่นะครับแล้ว Impact ครับเหมือนจะโดนยัดตัวเข้าไปก่อนนะแล้วตั้ง ice wall พันยาแต่ด้านของ K ทู เจ ก็ตั้ง ice wall พันยาเช่นเดียวกันครับ เอ็น ทู พี ครับ เอาครับคู่นู้นว่าไงครับคู่นู้นครับโซแซดครับกับ Impact ครับแต่ดูทางนี้ก่อนโอ เค ทู เจ โดนเข้าไปอีกแล้วครับยัดเข้ามาครับลูกซองครับเจอกันกับ Desert Eagle เอ้าแล้ว Impact โดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนอีกแล้วครับโซแซดครับยัดเข้าให้ครับ แล้วสามออกจากเกมอ้าวแล้วเป็นการยัดตัวด้วยฮะเอาแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงครับโซแซด โซแซดจะแก้มือได้หรือเปล่าโดยการยิงยัดหัวเข้าบ่าแล้วตอนนี้โดนลุมแล้วครับทางด้านของ K ทู เจ ครับน้องโก้ของเราจะไหวบอนี้ น้องโก้จะไหวบอนี้ดูแบบนี้น่าจะไม่เวียนหัวและลายตานะเพราะมันมีตั้งสี่คนอ่ะทุกคนดูมุมนี้ดีป่ะดูมุมนี้ยาวๆแบบนี้ดีป่ะทุกคนว่าไงคอมเมนต์บอกพี่ด้วยโดดยัดเออเป้งเข้าไปยังไม่โดนหัวครับแล้วพยายามยัดเข้าไปอีกครับเรียบร้อยครับทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับซุปโป่งอยู่ในระยะไกลและยิงยัดเข้ามาเก็บหัวทางด้านของ K ทู เจ ออกจากเกมไปแล้วตีเสมอขึ้นมาได้เป็นสองต่อสองครับ เฮ้ยเครื่องเริ่มร้อนว่ะเครื่องเริ่มร้อน เริ่มเริ่มภาคดีละ เกมที่ห้าเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทางด้านของโซแซดดันหน้าเข้ามาเลยเฮ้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 ยแล้วโดน ice wall ปิดอย่างนี้เข้ามาอยู่อ้อแล้วเรียบร้อยเลยครับทางด้านของ K ทู เจ เสิร์ฟหัวเข้าให้ครับแล้วโดนสเก็ตไปอีกหนึ่งหัวเกือบเป็น double kill แล้วครับ double kill แบบ double shot นะสองช็อตแล้วเรียบร้อยเลยแล้ว Impact ว่าไง Impact กระโดดยัดสะบัดหน้าเข้าให้ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกมนี้จบอย่างรวดเร็วครับผมแต้มที่สามของทางด้านของ พี เอส มาแล้วครับ โอ้เอาแล้วฮะทางด้านของ K ทู เจ กับ Impact แบ่งกันไปคนละหัวครับ เกมที่หกครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วฮะดันเข้ามาครับผมทางด้านของ พี เอส ครับผมดันเข้ามาคู่เลยนะแล้วโซแซดอยู่คนเดียวว่ายังไงทางด้านของ K ทู เจ สะบัดโอ้โหลูกซองยังไม่ได้โอ้ยติดเคนนะเมื่อสักครู่ขออภัยครับ โซแซดว่าไงครับ Impact Impact นู่นนู่นไปคู่นู้น Impact ใจเย็นน้องชาย เอาละดูมุมไหนดีที่จะเห็นทั้งคู่ครับ เอาละฮะหรือเราจับเป็นคู่ดีอันนี้เป็นรอบแรกที่จับภาพแบบนี้นะผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะครับก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ K ทู เจ ครับพันยาก่อนครับ Impact ครับสะบัดเข้าไปครับยังไม่โดนหัวครับทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับเจอกับ Impact ครับไหวบอนี้ สะบัดเข้ามาครับแล้วโดนกลางตัวและกลางใจ โซแซดโดนยัดเข้ากลางตัวเช่นเดียวกันครับแล้วสะบัดเข้าไปครับระยะประชิดครับ K ทู เจ ตั้ง ice wall step back ถอยออกมาก่อนแล้วเปิด ice wall มาอย่างนี้ เอ็น ทู พี เจอกับ Impact แล้วยัดเข้าไปกลางตัวอีกหนึ่งทีแล้ว Impact โดนยัดเข้ามาแล้วเป็นการสวนครับ Impact โดนสะเก็ดเข้าหัวครับแต่ เอ็น ทู พี โดนสวนหัวเต็มดอกนะครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วยิงยัดจากระยะไกลข้างหลังนี้ครับ Impact ครับโซแซดถึงกับต้องปิด ice wall ครับแล้วพันยาก่อนครับ จะไหวไม่ไหวครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอพีโซแซดเปิด ice wall เข้ามาแล้วครับตรงนี้โอ้แล้วเรียบร้อยเลยครับเป็น Impact ครับโอ้โหเมื่อกี้จับภาพทางด้านของ K2J อยู่นะครับ เอ้ยเมื่อกี้ K2J ยิง K2J ยิงนะครับเป็นการแบบสะบัดเปี้ยงเดียวเลย ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองครับตอนนี้ครับ จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ครับ เอ็น ทู พี ครับกับโซแซดครับเอาแล้วฮะทางด้านของโซแซดโดนสะบัดยัดเข้าไปแล้วด้านขวาครับ Impact ครับโล่งๆแล้วเรียบร้อยเลยครับตั้ง ice wall ไม่ทันครับทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับเร็วมากครับทางด้านของ Impact ครับจังหวะเมื่อกี้สามารถ replay ดูได้นะถ้าใครดูไม่ทันนะครับเอาแล้วฮะงานงอกแล้วฮะทางด้านของโซแซดครับ โซแซดบอกว่าโอ้โหเอาแล้วตอนนี้เริ่มหวั่นแล้วฮะตั้ง ice wall ปิดเข้ามาครับต้องไวหน่อยนะฮะเพราะทางด้านของ พี เอส นี่ค่อนข้างจะสะบัดนะฮะสะบัดแบบเขาเรียกว่าสะบัดเป้าไวมากครับ โซแซดครับวิ่งทะลุออกมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห บอกเลยทางด้านของ K2J ฮะรออยู่แล้วกระโดดแล้วสะบัดยัดเข้าหน้าเขาให้เมื่อกี้หงายเลยครับทิ้งนำเป็นห้าต่อสองแล้วทุกคนตอนนี้ครับมันค่อนข้างจะทิ้งนำไกลแล้วด้วยครับ พี่ก็จะขออนุญาตจับภาพมุมสูงแบบนี้เพื่อให้ดูง่ายแล้วก็ให้น้องๆเลือกดูเอาสามารถกด replay กลับไปดูได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าอุ้ย โห Impact นี่เขาเขาเหมือนเขาฟอร์มมาแล้วอะเขาโดดสะบัดยัดให้ให้เลยอะปังเฮ้ยโดนหัว โหจังหวะเมื่อกี้นะครับทางด้านของ Impact อะจะเก็บ double kill นะครับกระโดดสะบัดปั๊บเข้าหัวไปหนึ่งดอกครับแต่ K2J กระโดดสะบัดอีกหนึ่งทีเข้าหัวไปอีกหนึ่งทีครับเป็นแบบเป็นหัวสองเขาเรียกว่าอะไรวะ ยิงหัวสองคนน่ะแต่คนเดียวแต่ยิงคนเดียวอ่ะคนหนึ่งยิงโดนแค่สะเก็ดอีกคนหนึ่งยัดเข้าหัวให้ครับแบ่งไปคนละ kill ครับ K2J บอกว่า Impact จะเกินไปละไม่ให้หรอกจะเก็บคนเดียวหมดเลยเหรอไม่ให้หรอกครับอืม เอาไงดีทุกคนต้องหาตึงๆจัดๆดุๆเดือดๆเอ้ยแล้วโอ้ยโซแซดบอกว่าไม่ไหวละขอใช้เป็น เอ็ม พี สี่สิบ ละกัน เอ็ม พี สี่สิบ รูดแล้วตอนนี้ครับ K2J ครับเจอกับโซแซดครับผม โอ้ยแล้วเรียบร้อยแล้วทางด้านของ เอ็น ทู พี เก็บน็อกดาวน์ Impact ไปได้ก่อนครับตอนนี้เหลืออ่า K2J คนเดียวครับแล้วกำลังใส่เดี่ยวกันกับ เอ็น ทู พี เอ็น ทู พี ปาดขวาเข้ามาแต่ทางด้านของโซแซดนี่พยายามกระโดด ยัดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเก็บอ่าเป็นเป็นสะเก็ด damage หัวนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเก็บน็อกดาวน์ไปได้ เป็นสะเก็ด damage เฉยๆ อ่าแล้วโดนหัวเข้าไปอีกสะเก็ดหนึ่งครับทางด้านของ K2J จะเจอกับ เอ็ม พี สี่สิบ หรือเปล่าแล้วเรียบร้อย เอ็น ทู พี ครับโดน K2J เก็บเข้าให้ครับแล้วโซแซดยัดเข้าหัวมาหนึ่งสะเก็ดครับผมแล้วอีกหนึ่งดอกจะทำได้หรือเปล่าทางด้านของโซแซดปาดขวาเข้ามาแล้วพยายามอ้อม ice wall ครับทางด้านของ K2J ต้องถอยรับตั้ง ice wall ก่อนครับพันยาเพิ่มเลือดขึ้นมาครับแล้วโซแซดพยายามมองหาแล้วครับ มองหาครับผมจะปิดช็อตนี้ได้หรือเปล่าครับทางด้านของโซแซด ปาดขวามาแล้วเจอกันแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของโซแซดครับเป็นลูกซองนะยัดเข้าหน้าครับยัดเข้าเป้าหน้าของทางด้านของ K2J แล้วเก็บน็อกดาวน์ไปได้ครับ เอ้าน็อกดาวน์อีกแล้วเก็บ headshot ไปได้ครับโอ้โหวันนี้เอออะไรอะน้องๆ เอาละท่าน เกมที่ สิบครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทางด้านของโซแซนแล้วก็ เอ็น ทู พี ครับสังเกตดูครับจะไม่เริ่มดันแล้วเล่นชัวร์ครับ เล่นชัวร์ก่อนแล้วทางด้านของ K2J กับ Impact ก็ค่อยๆเข้ามาเหมือนกันครับตอนนี้โอ้โหแล้วโดนลูดเข้าหัวไปครับทางด้านของ Impact แล้วเรียบร้อยเลยครับโดนโซแซนเก็บน็อกดาวน์ไปได้ครับ เอ็น ทู พี ว่าไงจะรอดหรือเปล่าครับ K2J ครับถึงกับต้องตั้ง ice wall ปิดเข้าไปก่อนแล้วครับ ขออนุญาตตัดภาพไปดู K2J เลยละกัน K2J ครับเฮ้ย K2J บอกว่าอ้าวได้เรียหมอ เอ็ม พี หรอได้ขอ เอ็ม พี ด้วย K2J ครับเจอแล้ว เอ็ม พี ลูดเข้ามาแล้วปิด ice wall ไปก่อนครับ เปิด ice wall ออกมาในจังหวะที่สองครับแล้วพยายามจะ step back ครับผมปิด ice wall ด้านหลังครับออกขวามาแล้วลูดเข้ามายังไม่โดนหัวครับ ลูดออกโอ้แล้วเก็บน็อกดาวน์ไปได้ทางด้านของโซแซโดนเก็บน็อกดาวน์แล้วเหลือคนสุดท้ายครับ K2J บอกไม่ไหวแล้วร้อนละร้อนละ เอ็ม พี อ๋อได้เดี๋ยวจัดให้ เอ็ม พี มา เอ็ม พี กลับไม่โกงครับปาดขวามายังไม่เจอกันปาดขวามาอีกทีโดนสะเก็ดเข้าหัวไปแล้วแล้วโอ้โหเลือดเหลือน้อยมากครับ พยายามจะยัดครับผมเป็น Desert Eagle ครับทางด้านของ เอ็น ทู พี ครับปิด ice wall ครับ แล้วพยายามที่จะพันยาก่อน K2J ครับเจอแล้วครับ แล้วทางด้านของโซแซสครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนเออไม่ใช่เออใช่โดนเก็บ kill ไปก่อนครับเป็น headshot เนาะแต่ด้านของ K2J พยายามมองหาแล้วครับปาดขวามาแล้วเจอยิงยันเข้ามายังไม่โดนแล้วปาดขวาเข้าไปอีกหนึ่งทีก็ยังไม่ได้น็อกดาวน์เอาแล้วจะเก็บ headshot ตรงนี้ไปได้หรือเปล่าครับ จะสังหารคิวโอแล้ววิ่งสวนกันไปหนึ่งทีครับปาดหลังมาแล้วกระโดดสวนกันอีกหนึ่งทีแล้วลูกซองยัดเข้ามายังยิงลมอยู่ปาดออกมาครับ สะบัดซ้ายยังไม่ได้ครับออกขวาอีกหนึ่งที ออกซ้ายไปครับแล้วเจอแล้วยัดเข้ามาครับโอ้แล้วลั่นไปอีกหนึ่งหนึ่งทีครับเป็นเบิลเบิลเบิลช็อตเลยนะครับผมแล้วลูดเข้ามาครับโลกโลกละโลกละแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของ K2J ครับเก็บ headshot ของ เอ็น ทู พี ไปได้ในเกมนี้ครับทางด้านของ พี เอส ครับ Perfect Shot นะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะถ้าน้องๆคนไหนรู้จัก clan ที่ตึงจัดจ้าดนะครับแล้วพี่จะไปอัญเชิญเข้ามาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า